โอเมก้า สาม เป็นเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ของร่างกายเราเลยค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ฮีโร่ธรรมดา เพราะเขาช่วยทั้งสมองหัวใจและแม้กระทั่งผิวพรรณของเราได้อย่างน่าทึ่ง ลองนึกภาพสมองเราเป็นเหมือน ศูนย์บัญชาการใหญ่ ที่ต้องประมวลผลทุกอย่างในชีวิตประจำวันโอเมก้า สาม จะเข้าไปช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์สมองทำให้เรามีสมาธิดีขึ้นความจำแน่นปังขึ้น และยังช่วยลดอาการเครียดหรือเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักอีกด้วยส่วนหัวใจของเราล่ะ โอเมก้า สาม เปรียบเสมือน ท่อน้ำเลี้ยง ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนสะดวกลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ทำให้หัวใจแข็งแรงไม่อ่อนแอ และเดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นั้น โอเมก้า สาม ยังช่วยฟื้นฟูผิวพรรณให้เปล่งปลั่งมีออร่าใครอยากมีผิวสวยสุขภาพดีบอกเลยว่านี่คือคำตอบ แล้วเราจะหาโอเมก้า สาม คุณภาพดีจากไหน มาเจอน้ำมันถั่วดาวอินคาแบรนด์นิเคโอกันเถอะ เพราะน้ำมันถั่วดาวอินคาเป็นแหล่งโอเมก้า สาม จากธรรมชาติที่เข้มข้นมากๆ อุดมไปด้วยกรดไขมันนอเลที่ร่างกายนำไปใช้ได้ทันที และที่สำคัญแบรนด์นิเคโอใส่ใจทุกกระบวนการผลิตใช้วัตถุดิบออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารเคมีเจือปนสกัดเย็นเพื่อคงคุณค่าสารอาหารไว้อย่างเต็มเปี่ยมแถมยังทานง่ายไม่เหม็นหืนใครที่เคยกลัวว่าอาหารเสริมจะทานยากตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพียงวันละแคปซูลเดียวคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆแบบครบวงจรสมองแจ่มใสหัวใจแข็งแรงผิวพรรณเปล่งปลั่งแบบนี้จะพลาดได้ยังไง ถ้าคุณอยากให้รางวัลสุขภาพดีให้ตัวเองลองเปิดใจให้น้ำมันถั่วดาวอินคานิเคโอสิคะเชื่อเถอะว่าร่างกายคุณจะขอบคุณคุณในอนาคตแน่นอน สนใจใช่ไหม สั่งซื้อตอนนี้เลย เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าที่เคย